แต่คันนี้ test สเตอร์ low เนี่ยได้ถึง 44 แรงม้าเลย ซึ่งก็เยอะกว่ารถลุง ผมว่าโดยปกติ195 197 เนี่ย 197นะมีอยู่แล้ว 198 มีอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะมาชมเจ้าคันชมพูนะครับ ซึ่งเป็นรถ 66ชัก7นะครับ จากร้านช่างเซมองเทพขับขี่โดยอันของ13ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าตอนที่ปั่น dyno เนี่ยเขาทำแรงม้าไปถึง 44 แรงม้านะครับ ซึ่ง เดิมปกติในสเตอร์รถ low เนี่ยของลุงเคยทำไว้อยู่ที่ 43 นะครับ รถวิ่งอยู่ที่ 200 นะในระยะ1,000 เมตรที่สนามวังน้อย ซึ่งตอนนี้คันนี้ เป็นสเตอร์ low แต่ว่า มีแรงม้าไปถึง 44 แรง ซึ่งรถของลุงเองเนี่ยก็ได้ทำการเซตไปวิ่ง 201 ปรับไปนิดหน่อยก็วิ่งมีแรงม้าอยู่ 44 แรงเหมือนกัน แต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ test ในระยะ 400 เมตรเนี่ย ตอนนี้คันนี้ทำลายสถิติของรถลุงไปแล้ว นะครับ ก็คือ ของลุงเนี่ย 400 เมตรวิ่งอยู่ 11.9 นะครับ เจ้าบักหัวกลวยนะครับ แต่คันนี้วิ่งไป 11.83 แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้จะซ้อมระยะ 600 เมตรนะครับ จะทำลายสถิติได้อีกหรือเปล่า จนไปถึงกระทั่ง 1,000 เมตรเนี่ยจะสามารถทำความเร็วได้มากกว่าเจ้าบักหัวกลวยหรือเปล่า ต้องบอกว่านี่เป็น gen ใหม่ของเครื่องยนต์ที่บางเขาแบบพัฒนาขึ้นมาอีกนะ ของรถลุงก็เรียกว่าเป็น gen เก่าแล้ว เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปลงพื้นวิ่ง 600 เมตรกัน เดี๋ยวไปติดตามชมนะครับน้องๆนะครับที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยทั้งเพจ แฟนเพจนะครับช่างเซมองเทพ Facebook ช่างเซมองเทพแล้วก็ YouTube ช่างเซมองเทพแล้วก็แฟนเพจช่างเซมองเทพ kingdrag xfilp นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้บางก็จะมีเปิดเพจเพิ่มอีกหนึ่งเพจนะครับ เป็นเพจของลูกสาวนะครับที่เอาไว้ดูแลตอบเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะครับ อ่ะไปดูรถก่อนเลย เดี๋ยวชื่อเพจอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกัน แล้วเขียนตูดให้อันของอีสานด้วย จังหวะต่อเกียร์2สำหรับรถประเภทนี้นะครับสเปคเครื่องขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ต้องแม่นยำมากนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรันหนึ่ง ฟังเสียงน้องๆ1,000 เมตร เดี๋ยวไปดูกันว่าสถิติของรถลุงที่ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ จะถูกทำลายหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องพูดกันว่าสถิติที่เราพูดถึงนี่คือรถที่ทำในร้านนะไม่ใช่แบบว่าสถิติที่แบบว่าระดับประเทศอะไรนะครับก็คือจากการทำงานของเราแล้วก็พัฒนาเครื่องยนต์กันมานะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะก็เดี๋ยวไปดูกันต้องบอกว่าจากเสียงเมื่อกี้ที่ออกไปก็ ถือว่ารถโอเคมากนะน้องๆคิดว่ายังไงพิมพ์มันไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะฮะแล้วก็ใครที่แบบอยากดูอะไรเกี่ยวกับการทำงานของทีมงานเครื่องการจูนหรืออะไรครับพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ชมกันนะครับ ไป let's go ตอนนี้วิ่งกลับมาแล้วเฮ้ย ไป ดู GPS กันว่าได้เท่าไหร่
เปล่า มันอมปุ่มไปป่ะมันไม่เคย แต่ มันไม่ คายแล้วมันไม่พุ่ง
ก็มาถึงคันชมพูนะครับที่ปั่นไดโน่ได้แรงมาสูงสุดเลยนะนี้44แรงแล้วเท่ากับรถลุงเอ็กเลยนะจะบอกให้400 เมตร เสียงเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันมาน้องๆ เป็นยังไงบ้างเสียง44แรง คอมเมนต์มาหน่อย เพราะว่าคันนี้เนี่ย ก็รถลุงเนี่ยเมื่อก่อน43แรงก็วิ่งอยู่ประมาณ 200G ที่สนามเนี่ย1,000 เมตรอาร์ตขี่ไว้ในน้ำหนักเท่านี้แหละครับ แล้วก็ วันนี้ คันนี้ ก็ทำได้ถึงประมาณ44แรงซึ่งรถลุงก็มีการปรับเครื่องนิดหน่อยนะปรับเครื่องนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ปรับอัตราส่วนการอัดปรับอะไรนะแต่ว่าก็ได้44แรงเหมือนกันแต่ว่า เซตมาวิ่งระยะ200เมตรคือปรับสเตอร์ปรับอะไรเงี้ยก็ได้แรงม้า44เหมือนกันแต่คันนี้ test สเตอร์ low เนี่ยได้ ถึง44แรงม้าเลยซึ่งก็เยอะกว่ารถลุง นะครับก็บังเขา อยากจะดูว่าจะทะลุ 200G เท่าไหร่นะหรือว่าจะถึง 200G ไหมน้องๆคิดว่ายังไงพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวไปดูกันว่า จะได้กี่ G แต่ว่าเขาจะบอกหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ แสดงว่าได้ว่ะ แสดงว่าเวลา400มาดีไปอัดเป็นยิมไป นี่เริ่มอารมณ์ดีเสียงเริ่มอ่อนเสียงเริ่มอ่อนวันนี้ไอ้กี้จะโดนนวดกันไว้ตี
โดนแน่
ไว้ที่ตายของเวทเอาอีกแล้วไอ้กี้มึงเอาอีกแล้วเยี่ยมไข่เขียนไว้อีกแล้วคันเขียวมึง
58เหลือแค่
สำหรับระยะทาง600นะครับคันนี้ทำได้187ใช่ไหมบัง
ยังไม่เนียน
ยังไม่เนียนเมื่อกี้บางบอกเกียร์หนึ่งยังแบบว่าเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะ เวลาวิ่งอยู่ประมาณ 16.0 แต่คิดว่าเมื่อกี้บางบอกว่าน่าจะเป็น 15.8 ถ้าเก็บเกียร์หนึ่งช่วงต่อเกียร์หนึ่งได้ดีนะครับก็ เมื่อกี้ยังไม่ถึง1 เมตรนะลืมไปเมื่อกี้เราบอกไปว่าจะวิ่ง600บอกไปด้วย ช่วงนี้นอนน้อยนะเพราะว่า ทำรถกันด้วยแล้วก็เดินทางด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยแก้ข่าวเป็น600 เมตร เดี๋ยวไปติดตามชมต่อเราก็จะไล่วิ่งทีละคันแต่เราจะทำวิดีโอแยกเป็นแต่ละ EP แต่ละคันไปนะครับเพราะว่า อยากให้น้องๆได้ดูรายละเอียดของแต่ละคันและการทำงานนะครับแบบเรียกว่าเหมือนมานั่งอยู่ด้วยกันที่พีทเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดู
พี่ให้น้ำมันเครื่องเลยว่า
นี่อาจารย์ลาดก็จะทำการติดกล้องให้น้องๆดูแล้วนะครับว่า44แรง1,000 เมตรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้านาราดนะครับ
ก็ไม่เห็นอยู่ดีครับ พอดีพี่กลัวว่าจะเจอ
เขาเป็นคนที่ ไม่ให้ใครดู
คนไม่ดัง
เดินนะ
ต้องดูแลเป็นอย่างดีพี่เพราะว่ามาสมัครเป็นตัวขี่ เนี่ย มาสมัครเป็นตัวขี่ แต่เขาไม่ให้ขี่ไม่เตรียมพร้อมไงไม่ใส่รองเท้ามาเห็นไม่ใส่รองเท้าแตะ
อ๋อ อืม
ขี่มาแล้ว
นี่เปิดกล้องยัง เปิดแล้ว
เทสคันสีชมพู44แรงม้า งัดพระเบรกด้วย
อ่ะไป
ผมว่าโดยปกติ195 197เนี่ย197นะมีอยู่แล้ว198มีอยู่แล้วแต่ว่าจะ200เท่ารถลุงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เฮ้ยมันบอก200อะน้องๆเฮ้ย เดี๋ยวไปลุ้นกัน200อะน้องๆ ใครที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับคิดว่าเท่าไหร่พิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์หน่อยจากเสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้นะแต่เมื่อกี้บังบอก200แล้ว ลุงเริ่มใจเสียแล้วล่ะ มาดูกัน
13 2 193ตันเหรอวะ
เฮ้ย
ตัน
ยังเป็น23 293นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังมีเวลาในการปรับเซตรถอีกนะ ก็
190ตั้งแต่664
190ตั้งแต่600 เมตร
ได้
อย่างที่บอกคันนี้600 เมตรเนี่ย ก็วิ่งประมาณ187แล้วอะ แสดงว่า เดี๋ยวขอปรับแก้นิดนึงเดี๋ยวไปติดตาม ว่าจะทำอะไรบ้าง
มันไม่เหมือนตอนนู้นนะ ถามว่าเองให้มันได้
ก็จะเทสระยะ1,000 เมตรอีกรันหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับ เสียงเป็นไงนราช
เสียงดีครับ
สำหรับน้องๆที่ดูคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับแบบว่าถ้าเกิดชอบนะครับคลิปในเรื่องของการพามาชมการ test รถที่สนามและการเซ็ตรถนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับไม่ว่าจะช่องทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube TikTok นะครับก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันแต่ว่าเมื่อกี้มีอาการคลัตช์ลื่นด้วยใช่ไหมมอสมีอาการแบบคลัตช์ลื่นๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่แน่บางทีคลัตช์บางทีจังหวะแม่งลื่นปุ๊บแม่งมีจีเฉย เคยไป test มาแล้ว1,000 เมตรเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าลุงไม่เสียสถิติ1,000 เมตรได้ <laughs> ก็จะดีมาก <laughs> เราเอา max speed เลยกันนะไอ้วิเราโดนเขาเสียบไปแล้วแล้วก็
พี่ยังไม่โดน
วิยังไม่โดนเอ้ย 1,000 เมตรอย่างเดียวไงแต่ที่400
ยัง 23.0อยู่
600โดนเรียบร้อยแล้วอะ
เออขัดลื่นกูได้ยินแล้วตั้งแต่เกียร์สองแล้วมึงยังจะไปอีก
คลัตช์ลื่นนะฮะเมื่อกี้ อาจจะเป็นคลัตช์ลื่นก็ได้ครับทำให้ความเร็วหายไปนะครับก็เดี๋ยว ลองทำการแก้ไขก่อนนะยังมีเวลาอยู่ครับ
ร้อนนี่บ่
เมื่อกี้กด GoPro กันยัง
บอสอาจัง สุด1,000 เมตร